นอนเฉย ยอมแพ้สงคราม พ่อเฒ่าขี่ช้างขี่ม้าเบิ่งทางหลังบ่ได้บัด กับมวลราษฎรหลายๆ บ่ให้มาใกล้ ให้มาใกล้แต่แถวหน้าหน่อยๆ นึง จั่งได้ยกย่องสรรเสริญขึ้นเสียเด้ มันชะตาเจ้าเป็นจั่งซั่นล่ะติ
อ๋อ ครับ
มันเป็นจั่งซั่น <laughs> เป็นกันอย่างนี้ <laughs> นาง อันสาวคำนางนั่นแหละ ก็บ่ฮู้ซ้ำเป่า
ครับ เป็นตาร่ำเป็นตารวยบ่ปู่ เป็นตามีเงินมีทองนำเขาบ่
อายุ 37 ปี 3 กับ 7 มันเป็นเลขคี่เนาะ เดือนไหนคนจักว่าที่เดือนเกิด
เดือนกันยาครับ ผ่านมาบ่ครับ
เขาก็ได้ 37 ปี
ครับ
มันบ่ทันได้ ทันได้เหมือเดือนโบราณนี่
ครับ
ได้ 36 ปี 11 เดือนกว่า บ่ได้กิน ยังอีกอยู่ มื้อ 5 ค่ำ ยังอีก 10 มื้อมันจั่งสิอัน พอ 37
ครับ
ปี 38 39 ดีอยู่ดอกที่ 35 36 36 35 36 37 3 ปีเรียนๆ กันนี่ไปตลอดตลอดก็ส่วนมากบ่ค่อยได้
ครับ
แต่ว่าทั้งไป ไปดูอีหลี ไปบ่ข้างหนึ่งกับข้างหนึ่ง บ่จักไปไสเราก็บ่รู้กันไป
ครับ
หาวันออกไปมันบ่ได้
ครับ
สิเปรียบเสมือนคือจั่งอัน บัดมันสิได้มันสิมาเอาเองเนี่ยบัดนี้
ครับ
จั่งมาเอิ้นมาพ้อปู่บัด คือนางอันนั้นแล้วไปพ้อผู้บ่าวขี่ได้แหม
ครับ
<laughs> ผู้บ่าวว่าสิมาจับกุมคุมตัวไปประหาร เดี๋ยวไปเพิ่นยืนเหลียงอารามอยู่ แม่นยังสิหาปืนให้ลูกน้องดังไฟแหม
ครับ
ผู้แม่เห็นว่าก้มหน้าใส่ดินเลยยอมใจ ย้านพญาเอาไปฆ่า ว่าดูแต่เขาบ่ได้ไปฆ่าเนาะ
ครับ
เราย้านหลาย เฮียนก็เฮียนเพิ่มไปไผเนาะ
ครับ
ปี 38 38 39 มันอยู่ดอก มันสิไปหาโชคลาภโภคทรัพย์สมบัติก็สิได้
ครับ
แม่นอยู่บ้านอยู่ซองก็สิมีคนสรรเสริญอยู่ สิขาดความนินทาไปหลายเติบ
ครับ
นี่คือชะตาของเจ้าที่ปู่เว้าเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่าชั่วสามทีดีเจ็ดครั้ง
ครับ
บ่คือกินอันเด้ ที่ดีอันชั่วห้าครั้งดีเจ็ดครั้ง ไม้ไผ่สองลำเดี๋ยวนี้บาด
ครับ อ๋อ ของความที่ดีอยู่นะปู่เนาะ
มันคนละแบบกันเลย
ครับ
เมียนั่งหัว ผัวนั่งท้าย หลานน้อยนั่งกลาง